สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่บ่าวก็ถกล้อซิ่งครับผม วันนี้เราอยู่ที่ ศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจาวีจระบีซิ่งครับผม วันนี้เรามาจระบีครับผม นี่คันแรกครับผม กล่องเลดท่อ ดูท่อกล่องเลดสดจัดแล้วก็งานเนี้ย นี่ครับ เงาแวบเลยครับ เงาตาแตกเลยครับ โอ้ช่วงล่างเขาล้างกิ๊กมากเลยครับ หรือว่าเขาเพิ่งซื้อมาใหม่ นี่ครับเขาตีท่อ รุ่นอะไรนะ โชคธงชัยขนส่งครับผม นี่ครับ เป็น6ล้อครับ กันชนยิงหมุดอย่างสวยครับผม เป็น Hino FF1J ครับผม สวยครับ สวัสดีครับ โอ้นี่ดูดุมครับผม ช่วงล่างครับผม จ่าวีจัดให้ครับผม
รอตั้งนาน พูดติดง่าย
ผมมีงานบ่ายเด้อ เข้าไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูสิ
รอจังนู่นเลย
<coughs> เขาเห็นอย่าง เดี๋ยวพาไปดู18ล้อสวยๆครับผม นี่ครับ Isuzu FZ FXZ ครับผม หล่อๆครับผม น่าเป็น306หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจครับผม นี่ครับ สีสวยๆครับผม สองคันคู่กันครับผม นี่ครับทีมงาน18ล้อ85ครับผม85นี่ครับ เนี่ยเห็นแล้วอยากได้เลทแบบเนี้ย เงาดีมากเลย นี่ครับ ส่วนคันหนึ่งก็จะเป็น Hino Series 500ครับผม FM1A เขาทำอะไรกันทำยางแล้ว นี่ครับ เปลี่ยนยางครับผม เราก็อยู่ที่ร้านยางครับ สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ นี่ครับ
ถ่ายลง YouTube รถด้วยต้นนี้แล้ว
รถเพชรบุรีสวยๆครับผม ทีมงานรถดิน นี่ครับ ปังฝุ่นหลังจัดเต็มเลยครับ นี่ครับ วันนี้จะพาเดินดูทั่วเลยครับ อันนี้สีเขียวสีฟ้าไฟ น่าจะมาส่งยางอะไรกันครับ ตัวแม่ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม นี่ครับ จะพาเดินดูให้หมดเลยครับวันนี้ ข้างบนก็จะมี เดนจิ ไฟเดนจิแล้วก็ตุ๊กตาแล้วก็แต่ลมเสาธงครับผม สวยครับจัดสวยจัดเลยครับ นี่ครับ เนี่ยที่ผมอยากทำนะผมอยากทำแบบเนี้ย ให้มันจับอย่างเงี้ยโอ้ขาจับมาทำอย่างนี้ครับผม เห็นไหมย้อนแสงไม่เอ่ย นี่ขาจับเขาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วผมจะไปทำใหม่ จริงของผมจับออกมาอย่างนี้จับนี้ อ๋อนี่เขาจับอย่างนี้โอเคเข้าใจแล้ว นี่ครับหล่อๆครับผม ทีมงานรถดิน ขออนุญาตนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ฮีโน่ ช่างก็ทำอะไรกันเนาะ โอ้เช็ควาล์วครับเราไปยุ่งไม่ได้ไม่เอาไม่เอาสุด เฮ็ดยังครับผม เช็ควาล์วป่ะ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายเด้อมาเนี่ยจะว่ากันเด้อ
ครับผม
นี่ครับช่างกำลังเช็ควาล์วกันเลย
แนะนำได้แม่ร้านตรงไหนแม่
ร้านอยู่ที่โพแจ้ปั๊มเชลโพแจ้ครับผม แม่นวะ นี่ครับ ร้าน บัญชาคัดเบรกครับผม นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็ น่าจะเป็นวิกเตอร์หรือเปล่า วิกเตอร์500อ๋อของก้าวเจริญโอเครู้เรื่องครับผมทีมงานก้าวเจริญรู้จักอยู่ครับไม่เป็นไรครับ ถ้าทีมงานเจ้าก้าวเจริญเรารู้จักหมดครับ นี่ครับก็จะเป็น ฮีโน่ FL8J ครับผม10 ล้อ ทีมงานก้าวเจริญรู้จักกับเสียหำปลาหำครับไม่เป็นไรครับ เมื่อก่อนปลาหำก็วิ่งอยู่ก้าวเจริญครับ นี่ครับ หจกจากจงสงวนครับดูท่อก็จะเป็นท่อ S เหมือนคันแรกเลยครับ กล่อง เงาตาแตกนี่ครับ นี่ของแท้อยู่ตรงนี้ครับผม รอคิวอัดจาระบีว่าท่านได้อัดอยู่ คันนั้นเป่าล่มตั้งแต่เช้าแล้วครับว่า ครับก็อย่าลืม ฝากร้านใครอยากเช็ควาล์ว เครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกคลัตช์เกียร์ไฟ วิเคราะห์ปัญหาทั่วไปบริการนอกสถานที่ นี่ครับอู่บัญชาครับผม
ไปเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
นี่ครับ
มีเปลี่ยน
ทีมงานช่างจัดให้ครับผม เข้ามาเลยครับปั๊มคาเทคเส้นโพแจ้ป่ะ เส้นเอกชัยครับผม นี่ครับสำหรับ
บาวี่จระบีด่วนเขารู้กัน
ครับบ่าววีเขาจัดให้ตลอดไม่เคยขาดครับผม ไปแล้วครับ สามชาให้ด้วยครับโอเคคลิปนี้สุดยอด ด่วนดินครับดินด่วน โอ้เสียงเทอร์โบ กินขาดเลยครับงานนี้ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาสติกเกอร์ติดไว้ที่ร้านบ่าววีหน่อย โอเคครับคลิปนี้ ก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม